มรรคผลนิพพานเป็นปัจจตังคือรู้เห็นได้จำเพาะตนโดยแท้ ผู้ใดปฏิบัติเข้าถึงผู้นั้นเห็นเองแจ่มแจ้งเองหมดความสงสัย ในพระพุทธศาสนาได้อย่างสิ้นเชิง มิฉะนั้นแล้วคงต้องเดาอยู่ร่ำไป แม้จะมีผู้อธิบายให้ลึกซึ้งอย่างไรก็รู้ได้แค่เดา สิ่งใดยังเดาอยู่สิ่งนั้นก็ยังไม่แน่นอน
ยกตัวอย่างเช่นเต่ากับปลาเต่าอยู่ได้สองโลกคือ โลกบนบกกับโลกในน้ำ ส่วนปลาอยู่ได้โลกเดียวคือในน้ำขึ้นมาบนบกก็ตายหมด วันหนึ่งเต่าลงไปในน้ำแล้วก็พรรณนาความสุขสบายบนบกให้ปลาฟังว่ามันมีแต่ความสุขสบาย แสงสีสวยงาม ไม่ต้องลำบากเหมือนอยู่ในน้ำ ปลาพากันฟังด้วยความสนใจและอยากเห็นบกจึงถามเต่าว่า
เอ๊ะบนบกมันลึกมากไหม มันจะลึกอะไรก็มันบนบก เอ๊ะบนบกมีคลื่นมากไหม มันจะมีคลื่นได้ยังไงก็มันบนบก เอ๊ะบนบกมีเปลือกตมมากไหม มันจะมีเปลือกตมได้ยังไงก็มันบนบก
สังเกตได้ว่าคำถามของปลาเอาแต่ความรู้ที่มีอยู่ในน้ำถามเต่า เต่าก็ได้แต่ปฏิเสธ จิตของปุถุชนที่คาดเดามรรคผลนิพพานก็ไม่ต่างอะไรกับปลา
กระผมได้ปฏิบัติทางจิตมานาน ก็พอมีความสงบอยู่บ้าง แต่มีปัญหาทางอาหารบริโภคเนื้อสัตว์ คือ เพียงแค่เห็นเนื้อสัตว์นั้นก็นึกเวทนาไปถึงเจ้าของเนื้อนั้นว่า เขาต้องสูญเสียชีวิตเพื่อเราผู้บริโภคแท้ๆ คล้ายกับว่าเราผู้ปฏิบัติจะขาดเมตตาไปมาก เมื่อเกิดความกังวลใจเช่นนี้ก็ทำความสงบใจได้ยาก
หลวงปู่ว่า ภิกษุจะบริโภคปัจจัยสี่ ต้องพิจารณาเสียก่อน เมื่อพิจารณาเห็นแล้วว่า การกินเนื้อสัตว์คล้ายเป็นการเบียดเบียน และขาดเมตตาต่อสัตว์ ก็ให้งดเว้นการฉันเนื้อเสีย พากันฉันอาหารเจต่อไป
พวกกระผมฉันเจมาตลอดพรรษาด้วยความยากลำบากยิ่ง เพราะญาติโยมแถวบ้านนั้นไม่มีใครรู้เรื่องอาหารเจ เลยลำบากด้วยการแสวงหาและลำบากแก่ญาติโยมผู้อุปัฏฐาก บางรูปถึงสุขภาพไม่ดีบางรูปเกือบไม่พ้นพรรษา การทำความเพียรก็ไม่เต็มที่เท่าที่ควร
หลวงปู่ว่า ภิกษุเมื่อจะบริโภคปัจจัยสี่ ต้องพิจารณาเสียก่อน ครั้นเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่า อาหารที่ตั้งอยู่เฉพาะหน้านี้ แม้จะมีผักบ้าง เนื้อบ้าง ปลาบ้าง ข้าวสุกบ้าง ต่างก็เป็นของบริสุทธิ์โดยส่วนสาม คือ ไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน และเขาไม่ได้ฆ่าเพื่อเจาะจงให้เรา และเราก็แสวงหามาโดยชอบธรรมแล้ว ญาติโยมเขาก็ถวายด้วยศรัทธาเลื่อมใสแล้ว ก็พึงบริโภคอาหารนั้นไป ครูบาอาจารย์ของเราท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้มาแล้วเหมือนกัน
ผู้บริโภคเนื้อสัตว์คือผู้สนับสนุนให้คนฆ่าสัตว์ แต่เมื่อหันไปบริโภคผักแล้วจิตใจก็สงบเย็นดีขึ้น
หลวงปู่ว่า ดีทีเดียวแหละ ท่านผู้ใดสามารถฉันมังสวิรัติได้ก็เป็นการดีมาก ขออนุโมทนาสาธุด้วย ส่วนท่านที่ยังฉันมังสะอยู่ หากมังสะเหล่านั้นเป็นของบริสุทธิ์โดยส่วนสาม คือ ไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่สงสัยว่าเขาเจาะจง ได้มาด้วยความบริสุทธิ์แล้ว ก็ไม่ผิดธรรมวินัยแต่ประการใด อนึ่ง ที่ว่าจิตใจสงบเยือกเย็นดีนั้น ก็เป็นผลเกิดขึ้นจากพลังของการตั้งใจปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ไม่เกี่ยวกับอาหารใหม่ อาหารเก่าที่อยู่ในท้องเลย